วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดามจะพาไปทานส้มตำกันค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาดามจะพามารีวิวร้านอาหารเป็นอาหารแบบที่เปิดมานานแล้วนะคะ ส้มตำป่าทุกคน
Wow.
ถือว่าอร่อยนะ ไม่รู้สิมันมีมันมีทุกอย่าง แล้วก็มีหอยมีอะไรอย่างเงี้ยมีปูมีหน่อไม้นะคะ อืม อืม อันนี้ยังยังน่าสนใจมากเลย เขากินยังไงวะ กัดเลยพี่ กัดเลยเหรอ เดี๋ยวโหนึง อันนี้อะไรอ่ะ อืม เขากินกันอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน อืมแล้วเขากลืนหมดเลยเหรอ
ไม่อันนั้นอย่าไปกิน
อ้าว อันนี้ อ๋อ เขาบอกว่าอย่าไปกินบางส่วนนะคะ มันก็เป็นกระดูกนะทุกคน ไส้กรอกอีสานนะคะ อร่อย อร่อย next one ไก่ อืม ไก่อ่ะทุกคนมาดามขอหยิบมือนะ
Yes!
อืม ไก่นุ่ม แล้วก็ส้มตำทุกคน อืม อืม ผักด้วย อร่อย